สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะพามากราบขอพรพระพุทธชินราชนะครับซึ่งก็ปฏิษฐานอยู่วิหารด้านตะวันตกนะครับในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะครับจังหวัดพิษณุโลกซึ่งสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในปีพศ1900นะครับตรงกับรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่ห,หลิไทยพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุขโขทัยนะครับผมพร้อมกับพระพุทธชินสี และพระศสีสดาและพระเรือพระพุทธชินราชได้รับการยอมรับกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดองค์หนึ่งและยังเป็นพระพุทธรูปที่นิยมจำลองกันมากที่สุดในประเทศไทยนอกจากนี้ยังเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนชาวไทยสตาและนิยมเดินทางมากราบไหว้มากที่สุดอีกองค์หนึ่งด้วยซึ่งก็สวยงามมากนะครับพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านใดท,ที่เดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือเดินทางผ่านหรือเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ควรแวะมากราบสาการะพระพุทธชินราชสักครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นพระตัวรูปที่มีความงดงามมากนะครับผมองค์หนึ่งของประเทศไทยนะครับภายในวิหารก็มีความสวยงามงดงามเช่นกันนะครับเวลาเปิดของทางวัดนะครับ ช่วงที่มีโรคระบาดนี้นะครับก็เปิด6โมงครึ่งนะครับถึง6โมงเย็นแต่ว่าเวลาปกติทั่วไปนะครับก็จะเปิด6โมงเช้าถึง3ทุ่มเลยนะครับถ้ามาไหว้ในช่วงค่ำคืนก็ได้อีก1บรรยากาศนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น,นครับขอให้ติดตามวันเวลาเปิดจากทางวัดอีกทีนึงนะครับผม ออกมาด้านหน้านะครับก็จะเป็นวิหารของพระเรือนะครับซึ่งก็จะเหลือจากเศษสัาฤินะครับที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศัสดานะครับพร้อมกับพระอัครสาวกอีกหนึ่งคู่นะครับก็นํามาหล่อเป็นพระเรือนะครับความเชื่อก็คือว่าเมื่อกลาบไหว้พระเรือแล้วนะครับจะทําให้เหลือกินเหลือใช้นะครับเหลือเก็บนะครับเงินทองนะครับไม่รั่วไหลนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เป็นการพามาไหว้พระพุทธชินราชนะครับที่พิษณุโลกนะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ